สวัสดีครับจากช่องชอช้างมิวสิค official ช้างสามเปียดคือก็ครับ อ่าหลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อครับอ่ะ ยากหลายวันนี้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าไปฮอดได้แล้วรถชบาแก้วครับ นี่ครับ สิประมาณนี้ครับ แอมข้างแล้วครับแอมข้างแล้ว แอมข้างแล้ว แอมเทละข้างมื้อนี้มื้อนี้เสี่ยวข้างนี่มันแล้วครับนี่ นี่คือนี่เอาข้างนี่แล้ว นี่ครับ ในส่วนแผ่นก็ได้ไปจ้างเขาพับมาแบบนี้ครับพับนี่ครับ พับนี่ พับเป็นฉากจังซี่พับ เป็นแบบจังซี่อันนี้ก็คือ พับมาเนี่ยคือเอาขึ้นหลังคาครับ ใส่หม่องขอบนะครับนี่ ขอบหม่องขอบนั้นให้เบิดเลย เพื่ออีมุงหลังคาครับเพื่อที่มุงหลังคา นี่ ตัวนี้ก็พับขอบมาขึ้นมาแบบนี้เหล็กซิ่งครับเหล็กซิ่ง พับขอบ รถตัวเพื่อนก็ตัดตัดครับตัดเพื่อที่เอาใส่ข้างบนนะครับนี่ นี่ ตัดเพื่อใส่ข้างบนนั่น ตัดไป ปิดหมองตู้ลำโพงนี่ให้แล้ว พอปิดหมองตู้ลำโพงแล้วแล้ว เฮ็ดสีข้างในครับเฮ็ดสีข้างใน ก็เอาตู้มาใส่เลยครับนี่ เอาตู้ลำโพงมาใส่ไว้เลย เพื่อให้มันได้แล้ว เป็นย่างๆไปครับ นี่กะทิแอมนี่ครับ เรียบแป้นะครับนี่ ผมแผ่นซิ่งครับ ชบาแก้วต้องทันครับต้องทัน อีทันซ้ำใดก็เอาพ่นขามขาวพ่นยังไปก่อนนะครับอ่าสำหรับคันนี้มือแรกนี่เขาจะมาใส่ดอกลำโพงขึ้นตู้มันแล้วครับนี่ ขึ้นตู้มันแล้วแล้วก็ คันนี้ คันนี้ก็ ใส่ดอกลำโพงอีใส่ในคืนนี้ครับดอกลำโพง แต่ที่เอาตู้ขึ้นให้มันแล้ว เพราะว่าเฮ็ดตู้ไว้แล้วแล้วนี่ เพิ่นเฮ็ดไอ้หม่องวางตู้มาบัดเนี่ยมันบ่ได้ขนาดกัน ก็เลยต้องได้ก็เลยได้เฮ็ดตู้ใหม่ครับเลยเฮ็ดตู้ลำโพงใหม่ นี่ครับตู้เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดแล้วเดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวอยู่แต่ใส่ดอกลำโพง ใส่ดอกลำโพงก็เอาขึ้น รถ ทั้งหน้าก็เอาดอกลำโพงใส่ก็ขึ้นรถทั้งเออเสียงกลางหน้าก็ใส่ดอกลำโพงเรียบร้อยแล้วขึ้น เรียบร้อยแล้วก็นี่แต่ที่เดินระบบครับเดี๋ยวเดินระบบก็คันนี้เพิ่นบอกว่าวันที่ยี่สิบห้าต้องเลี้ยวอ่ะ แล้วบ่เลี้ยวก็ต้องเลี้ยวแล้วครับพี่น้อง ก็อีได้เอาสองคันนี้ออก ส่วน รถแห่นกพงศกรก็เลี้ยวตั้งแต่โดนแล้วครับเพิ่นบ่ทันมาเอาครับ ก็ติดขี้ออกขี้เข้าอยู่นี่แหละจนน้ำมันเบิดแล้ว นี่ เสร็จหมดทุกอย่างแล้วเทสเสียงเรียบร้อยเอาดอกดนตรีมาเทสเรียบร้อยแล้วพร้อมออกงานเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเจ้าของเพิ่นยังยังบ่มาเอาครับ รอให้พวกเจ้าของเพิ่นมาเอา นี่ครับสำหรับคันนี้เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ กะมื้อนี้เอารถชบาแก้วเออเอารถอ่าก้านกล้วยไปเขาอูบัด เขาอูบัดก็ ไปคุยกับเพิ่นไว้แล้วว่าสิให้เพิ่นเฮ็ด สี่วันที่ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าๆก็เดี๋ยวรถคันนี้เข้าไปอูครับให้เพิ่นเฮ็ดฝาเกะเฮ็ดฝาอหย่างต่างๆหลายๆอย่างครับเจ้าของก็เฮ็ด เฮ็ดไป เฮ็ดถ่าเพิ่นไปครับเฮ็ดถ่าเพิ่นไป แล้วฮอดเอ่อ ให้มันเหลืออยู่หน่อยที่สุดแล้วก็เอาเข้าอูบัดให้เพิ่นเก็บรายละเอียดให้ครับเพราะว่า เอ่อ อยู่นี่ก็ รถลูกค้าก็ที่เข้ามาอีกหลายคันก็ที่ต้องเอาเวลานั้น ไปเฮ็ดรถให้ลูกค้าแล้วรถคันนี้ก็เอาเข้าอูบัดเพื่อแบ่งงานกันไปเฮ็ดครับแบ่งงานตอนตอนนี้ก็แบ่งงานกะกันเอาก้านกล้วยเข้าไปเฮ็ดก็คือแบ่งงาน เพื่อสิบ่ได้ เพื่อสิบ่ได้อ่าเอาเวลาที่เฮ็ดรถคันนี้ไปเฮ็ดรถก้านกล้วยครับก็แบ่งเพิ่นไปเฮ็ดไป แบ่งเพิ่นอันนี้ก็แล้วแล้วล่ะครับนี่โครงสร้าง แล้วไปหลายเติบแล้วก็มีแต่สิแอม แอมข้างนั้นแล้วแล้วก็ก็สิมาแอมข้างนี้ แล้วก็อุ้มล้มมันก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็สิเอามาใส่ ก็สิเอามาใส่อ่า ก็สิเอามาใส่ เครื่องปั่นอุ้มล้มขึ้นเทิงๆพุ่น นี่ครับประมาณนี้ เฮีย ชบาแก้ววันนี้ก็ อ่าส่วนชายล่างก็สิแก้จากมือหนึ่ง แก้จากมือหนึ่งหม่องใดที่แอมก็แอมไปหม่องใดเฮ็ดฝาเกะก็จงหม่องใส่ฝาเกะไว้ให้เพิ่นไปเฮ็ด ให้อูบัดเพิ่นไปเฮ็ดต่อครับเพราะว่าฝาเกะเพิ่นเฮ็ดงามครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงามกว่า เอารายละเอียดบ่ได้ครับรายละเอียดบ่ได้ดอกคือฝีมือยังบ่ทันได้นั่นปานใดเดี๋ยวให้ฝึกไปอีกจักหน่อยก่อนครับฝึกไปอีกจักหน่อยก่อน เพราะว่าถ้าผมสิไปมางมเฮ็ดอันนำเพิ่นหลายก็บ่ได้ครับเพราะว่า ระบบก็ต้องได้ขึ้นให้ลูกค้าจังซี่นะมันมันมันเลยมางมเฮ็ดนำกันบ่ได้ครับ มางมเฮ็ดนำกันหลายบ่ได้ส่วนหลังคาก็ ทาสีไว้แล้วครับนี่ หลังคา มันก็ทาสีกันสนิมไว้ ทาสีกันสนิมไว้แล้วก็ สิได้เอาขึ้นไปมุง น่าจะ ได้มุงมืออื่นนี่แหละครับคันได้มุงก็ได้ ไอ้ก๊อบก๊อบ หอยผู้ใดเอารถเข้ามาในนี่นะ
อันรถอันส้มดอกลำโพงครับ
โอ้ยมาเหยียบมุนปุยอีกแล้วเนี่ยเลียนเข้ามาอย่างไหนพี่ที่บอกยางกว้างเนาะ
ยัก
งึดไหลเนาะ
อันนี้เขาเขาตอนสุดท้ายแล้ว
ฮะ
ตอนเขาออกลำโพงเอาดอกลำโพงลงแล้วเหรอ
เออ มันดินมันบ่ทันอยู่ครับพี่น้องเนี่ยมันบ่ทันอยู่มันลเหยียบลมอีกแล้วเนี่ย มันมันบ่ทันแห้งดีนะ
เอ็ดงงเสยแหละ
โอ้ยที่บักยางกว้างก็ยังมาเลียนอยู่เนาะ เบิดบ่อยากแต่หม่องเลียนนะนี่จมอีกแล้วเด้อบัดนี้ ครับ ทางนี้ก็ พับไว้เรียบร้อยแล้วนะนี่พับไว้แล้วก็ที่เดี๋ยวไปครอบกับกับกับเขาก็สีกา ทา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  ก็แล้ว เป็นอย่างๆไปครับ กว่าอีเปลี่ยนรถได้แต่ละคันนี่ก็ยากพอสมควรอยู่เด้อพี่น้อง มันรายละเอียดมันหลายต้องเฮ็ดดีเติบอะยังอีได้เฮ็ดพอส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้เด้ ถ้าเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ดีก็ ห่อแผ่นไปก็ดุ้งก็ยุบก็บุบ เฮ็ดสีก็เฮ็ดยากงานแล้วโป้ก็โป้ยาก มันต้องรายละเอียดมันต้องได้ครับ โอ้ยภาษาส่ำนี้ไผก็เฮ็ดได้ดอกซั่นนี่เออเฮ็ดรถผู้ใดเฮ็ดเก่งหลาย มาเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดรถนี่ แม่นบ่เอื้อสดชื่น รายละเอียดยิบย่อยมันหลายอย่างต่อแผ่นต่อหยังเนี่ย ต้องเป๊ะเด้ต้องได้เสมอกันเป๊ะเด้ มันเหือบ่ได้เด้ ทางที่ต้องมาแต้มนั่นน่ะก็ ต้องฟ้ามาแต้มนั่นตอนจิก้าบ่ทันแห้ง เอาไม้เอาเอาเหล็กดันลงไปแล้วก็แต้มให้มันถึงข้างในเลย แล้วก็เคาะเข้าไปให้มันเสมอน่ะ เพราะฉะนั้นบ่ได้ถ้าถ้าซิก้าแห้งแล้วมันมันเอาเข้าบ่ได้ นี่ครับ ต้องเข้าใจกันครับสร้างก็ต้องเข้าใจกันคือกันยามเขาบอกก็ต้องฟังครับถ้าบ่ฟังก็บ่ งานก็ได้แก้บ่เท่า ก็ยังที่บอกกันล่ะ เก่งมาจากไสก็สร้างนะแต่อยู่นี่ต้องตามขั้นตอนครับ นี่ บ่ได้เด้อนะก็ บ่เอาเด้อแผ่นต่อไปบ่เฮ็ดจังซี่ เพราะว่า มันยุบเข้าไป เขาเอาซิก้าเขาเอาซิก้าติดเอาดีกว่าแต้มหน่อยที่สุด มันยุบลงไปหลายเติบอยู่ดัน ถึกฮ้อนบ่ได้ครับถึกปิ้งถึกฮ้อนเอาบิดรถ ยุบเข้าไปรถ แต้มหน่อยที่สุดเท่าที่หน่อยได้ไปไปแต้มนักข่างเอา คือเขาพับขอบไปแล้วก็ไปแต้มอยู่ขอบเอา เสมอกันบ่ เออเอานั่นละไปเรื่อยๆ นะครับ เลือดสดชื่นก็ จวดดีไรเห็นว่าจังซี่เนี่ย เห็นว่าเราลองที่เนี่ย จะขาดอยู่ได้งานก็ได้หากแต่บ่ขาดหลายมื้อเนี่ยว่าเป็นอีหยองกันดิ <laughs> นี่เหลืออยู่เท่านี้แหละครับสร้างหกคนเจ็ดคน จักไปใส่เบิดบุบ่รู้กัน ก็ที่แต่งเปียเกียปาดเทีละน้อยไปแว่งเขา ให้มันได้ล็อกได้หม่องมันนั่นแหละครับ
ของห้างเรา
บ่อีเอาอีกบ่อีไปซื้ออีกบ่เนี่ยมันใส่ได้บ่ ฮะใส่ได้บ่
ใส่กระดาษที่ดอกนี้
เฮาเอาหยังไปเฮ็ดให้เอาผลิตอันอีหยังไปดันมันไว้ฮะเอาเอาเหล็กซิ่งเฮ็ดได้บ่ ผลิตอันแนวแนวล็อกมันน่ะ อีหลี ห่างไว้ไป
เอาหยอดเลย หยอดโรตีเขา
นั่นยิงสิกาครับสิกาส่วนสิกาก็ ไปอุบัติมาบางไหนนี่ก็ไปซื้อมาอีกแล้ว นี่ อยู่น้ำอันนี้ครับเนี่ยอยู่น้ำอันแนวนี้ นี่อีกกล่องหนึง อยู่น้ำอันแนวนี้เด้อแทนสิ่งบ่ได้อยู่น้ำแนวออกเด้ออกนี่คือออกยึดไว้ซื่อๆ ถ้าบ่ยิงสิกาก็ครึ่งๆครึ่งๆล่ะ คือหยังครึ่งๆอะ ฮะลดลงหม่องเด้
ตกตะลุมครับ
ตกตะลุมเด้โอ้เออสดชื่นเด้อ ฮะ
รถห้าง
นนทางดิ ผู้ใดเฮ็ดอีว่าแล้วโอ้ยสอคุมเซิงเฮ็ดอีว่าสิแล้ว ลงคลิปพร้อมหมดแล้ว เอา นี่ครับใน อี พี นี้ อี พี แรกแหกมันตั้งแต่สองมื้อที่แล้วว่าได้เฮ็ดครับก็แต่ซีเรียสเรื่อง ย่านรถบ่แล้วนี่แหละถึงโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราครับพี่น้องสวัสดีครับ